ดิงอาบน้ำไป
อ่ะกระดิ่งไปอาบน้ำ
มานี่แล้วอาบน้ำ
ทำอะไรทำอะไร
อาบน้ำไปอาบน้ำ
ไป อาบน้ำเร็ว
อาบน้ำกันอาบน้ำกันโอ้โหตัวหนักแข็งตัวแข็งเลย
ตัวแข็ง ตัวแข็งเลย
อาบน้ำนะ อาบน้ำกันอาบน้ำกัน
เออโดนอาบน้ำแน่ เดี๋ยวเดี๋ยว
อาบน้ำนั่ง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 
นั่งลงนั่งลง โดนอาบน้ำแน่
น้ำอะไรเป็นนะเพราะว่านี่มันขาดไปนิดนึงไง
อ่ะ
เก่ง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 
โห พอตอนอาบให้ก็ไม่ได้ว่าจะหนีไปไหนนะแต่ตอนแต่ตอนจะให้อาบ
ไม่หนี ยักผ้า ยักผ้า
<laughs>
นั่นผ้าเช็ดตัวเขาอยู่นั่น เขา
แต่ตอนจะให้อาบนี่รู้สึกแบบ อื
เล่นท่า
ม เล่นตัวนิดนึง ตัวแข็งทื่อเลย
น้ำหนักมากขึ้น
ต้องเขาจะได้ไม่ต้องอาบแล้วอาทิตย์หน้าแม่จะไปฉีดยาอีก แต่ที่จริงเราอาบตอนนี้เลยได้ แต่มันต้องไปต้องพ่น แม่อุ้มมันไม่ไหวหรอก ทามันอีกสักทีดู ชมพูอ่ะ
อะไรนะ
ชมพู
เดี๋ยวสิ
ยังยังไม่ได้ใส่แชมพูเลยค่ะ
เหรอราดกันน้ำเหรอ
ครับตัวขนมันขนมันบางทีมันนั่นน่ะ
ชอบแต่ว่ามันทำท่า ถ้ากับสร้อยเนี้ยลุกไปนู่น
หนีไปไกลๆ
ต้องให้ต้อมมันเรียกแล้วเวลาเข้านี้ต้อมเรียกนะถึงอยู่
เดี๋ยวน้ำเข้าตาหนอ
เข้าตาลูบน้ำน่ะลูบหน้าเออต้องเข้าตาเข้าจมูกมัน เก้าปีแล้วเจ้า
โอ้
เออเห็นไหม
นะ
<laughs>
สบู่แชมพู
นั่นน่ะอยู่ที่ขา นั่นแหละที่อาบน้ำเขา เข้าจมูกเขาสิเขาจะบัด จมูกมันเอาลูกลูกเฉยๆไม่ต้องเทหน้า เข้าจมูก เกาๆหน่อยครับหนูเข็มไม่หนูคันเด็ก ดิ่งบอก ขน หา หางมัน ตัวสกปรก ตรงหน้านะมันเลียไม่ถึงไง ต้องลูบ
โห ก็ยอมให้อาบแต่โดยดี แต่ตอนแรกนี่ทำเป็นเดินหนี
ทำท่าทำท่าเย็บท่าเขา
เออ เหมือนไม่ชอบแต่ว่าแบบว่าก็ดูดิ
อ่ามันเขาแหละ ค่ะอาหารมันลูบไป โดน เนี่ย ต้นเนี้ยน่าปลูก ได้ รวยไม่เลิก เขาให้มา
<laughs>
ถูกหวยกันเละเลยเนี่ยเดี๋ยวก็โอบใหญ่ รวยไม่เลิกเพิ่งให้มาเขาให้มา
ยิ้มหน่อย
ชอบไหม
ยิ้มหน่อยอดิ่งยิ้มหน่อย
ขยี้หู
ก็เข้าตาหนูแล้ว ตรงหางอ่ะ
ยังไปไม่ถึง
ยังไปไม่ถึง นานจัง กระดิ่งบอกทำไมอาบน้ำนานจัง
ขนหนู
พอแล้ว
ไปไม่
ยาว
ถูตัวถูตัวแล้วพอแล้ว
ถึง
ขนหนูยาว
จมูกดูที่น่ะ เอาวิเศษใส่ให้นั้น มันนอนสมมติตรงนี้เรายาไปไว้ตรงนู้น
เตรียมตัว
ยังยัง
อ๋อ ยังยัง
เฉยเกาแล้วหายคันที่มันน่ะ นี่นะพี่ตาให้ไอ้นั่นมาถังหนึ่งเอามาเม็ดมาโรยไม่ขึ้นเลย
อะไรคะ
เออ ขึ้นช่าย ใบกุ้ยช่าย
อ๋อ
เนี่ยอันเก่าหลายปีแล้วมันฝอยเนี่ย อันนั้นพี่ตาให้มายังไม่ได้ตัดทิ้ง ไม่ค่อยได้ผัดหมี่เพราะว่าเขาซื้อก๋วยเตี๋ยวมาบ่อย เหลืออยู่สี่มัดนะ มีคนได้เข้าโฆษณานะมันนั่งก็ทำอะไรผัดไทยหมี่โคราช
โอ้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 
ระวังสะบัด
ไม่ต้องฉีดแรงๆก็ได้ หนูบอกว่า
รูปหน้ารูปหน้า
โอ้โห
สบายตัวแล้วมันนะ หนีไหวไหมหนี
เอาน้ำมา เอาเอาเอาสายยางมาเดี๋ยวหนูจับให้
นะ หนีไม่รอด ทำหนีแล้วไงมันเข้ามาเหรอปิ๊ก
เข้ามานอนในบ้าน
เหรอ
ใต้ท้องรถ
อืมแล้วเรียกมันออกไหมหรือดึงมัน
ลากมันตัวแข็งเป็นหินเลย
ตัวแข็ง
เข้าสมุดแล้วครับกลางแล้ว อืม ปิดปัดปิดปัดอ่ะ
เริ่มถอยห่าง ถอยห่างสิจ๊ะ ถอยห่างสิจ๊ะ
เนี่ยถ้าไปนู่นแมวก็เจอ
เดี๋ยวแมวก็เจิงเลยฮะ
อืม มันไล่ แต่แมวมันก็นั่นได้มันไหวตัวมันกระโดดหนี
สบายตัวไหมกระเด้ง ล้างหนูจะอาดจะอาดนะ เดี๋ยวขนโด่ง
ตอนเราไปฉีดยาชื่ออะไรมะดิ่ง ป้าเขาบอกมะดิ่งอ้าวก็ชื่อพม่าเลยหัวเราะที่มะเนี่ยมะกระดิ่ง
ไม่ดิ่ง
กับพม่า เลยเรียกดิ่งตัวเดียว
ใกล้จะเสร็จแล้วนะ อีกนิดเดียว
หนักตัวบัดดีมันก็ต้องยกมือ ไม่ค่อยดำขี้เกียจเลย ดูอย่างเดียวแล้วพอเข้าที่โดดปั๊บ ไม่ออก
เอาสะบัด
โอ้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 
ไม่เช็ดตัวมันก่อน
โอ้ อ้าวสะบัดอีก เร็วโอ้
จะออกแล้วทีนี้จะขอออกแล้วเช็ดตัวมันด้วย
เช็ดหน้าก่อน
เออ แล้วปล่อยไป เข้าจมูก
สะบัดสะบัดสะบัดไหนอะดิ่งสะบัดอีก
อ่ะสะบัดที
ไป
สะบัดสะบัดสะบัด
ไปข้างนอกสิมันจะสะบัดข้างนอกแหละ
สะบัดก่อน
เออเก่งเก่งไปออกไปได้ ไปคุกเกือกกิ้งว่ะเนี่ย
ไอ้เกลือไม่เกลือหรอกไปตากแดดเดี๋ยวมันก็เข้า
อ้าวสะบัดใหญ่เลยว่ะ
เอาติ๊กเอาน้ำฉีดฟองนี่ออกหน่อย
ไปตากแดดเหรอจามเลยเหรอ
ข้างบนมันด้วย
สบายดีไหม ระวังรถกระดิ่งมานี่
เขารู้เขายังไม่ออกเดี๋ยวก็มัน ทีนี้รถเขาระวัง
โอ้นี่รถบ้านนี้ มา เสร็จแล้ว โอเคภารกิจเสร็จสิ้น
ป้าฉีดน้ำ ไม่กวาด